ต้นนี้แซ่บอยู่ หมากแดง
สวัสดีค่ะ หมอลำหอมจันทร์ ดาวดวงเด่นค่ะ มื้อนี้จะพามาชมสวนอินทผลัมอยู่ที่บ้านหยังพี่ดา
บ้านโนนสวรรค์
บ้านโนนสวรรค์ ตำบล อำเภอกระนวนจ้า มื้อนี้พามาเที่ยว โอ้ตาย คันนี้จะพามา ป๊าด มาเบิ่งเด้อพี่น้อง
มาพี่
ป๊าด อินทผลัม อินทผลัมค่ะ
มาเบิ่งหม่องนี้งามๆ เนี่ย
อยู่ที่อำเภอกระนวนนะคะ
นี่นี่นี่
อินทผลัม ป๊าด เอาเจ้าก็ไปกินของเพิ่น
อันนี้เป็นหยัง กินได้ ไม่กินห่วง
กินได้สิพี่
ไม่กินห่วง หวานพร้อม
ตั้งชื่อมึง หวาน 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 แซ่บ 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 เพิ่นปลูกไว้ ป๊าด โอ้โห สวนอินทผลัม บ่เคยมาจักเทื่อ เทื่อแรกพี่น้อง มาเที่ยวสวนอินทผลัมแล้วก็พากันมาหาก่นจิโปมนำ เก็บกินคาต้นเลย โอ้ย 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 งามสะอ่อน สะอ่อนค่ะ ดินเพิ่นดี เพิ่นปลูกแบบ แบบธรรมชาติ แบบอินทรีย์ ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นขี้งัวบ้านเฮาเนี่ยพี่น้อง มาเบิ่งกัน มาเบิ่งกัน โอ้ย อ่อนซ้อน มาดูใกล้ๆ กันนะคะ ตะนาย ตะนาย งาม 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 บาดนี้พากันก่นจิโปมพะนะ <laughs> เออ มาก่นจิโปมด้วยว่าซั่น เปิด เพิ่น ว่ามันเก็บ โอ้ เพิ่นเก็บแน่แล้ว อู้ย พี่น้องมาเบิ่งกันนี่ มาเบิ่ง มาเบิ่ง เบิ่งดูพี่ หน่วยน้อยมัน หน่วยน้อยๆ อันนี้ต้นนี้เป็นไม้ค่ะ ต้นนี้เป็นไม้ เบิ่งดู เบิ่งดู ป๊าด สวนอินทผลัม
นี่ อันนี้พันธุ์สีแดงค่ะ
อันนี้พันธุ์สีแดง
กระเพาะลำไส้ดีนะคะ สีแดง
โอ้ เฮากินได้ โอ้ ซิมเบิ่งพี่น้อง ซิมเบิ่ง เจ๊ยวนพาซิมล่ะ แซ่บบ่ เบิ่งหน้าเด้อ
หวานชื่นใจ
คนละพันธุ์บ่
ปลาเราอมไว้ หั่น ซอยใหญ่ๆ อันนี้มื้อนั้นมาซอยใหญ่ๆ
เจ้
เพิ่นเก็บขายตัวนี้
เพิ่นเก็บขายแล้ว พันธุ์ใดแน่ต้อง เดี๋ยวนี้อัน เจ้าของสวนเพิ่นไปเก็บเห็ดอยู่พี่น้อง
เจ้าของเลยมาลักกินของ
เจ้าของเพิ่นบ่ทันมา เฮาลักกิน
จ้ะ เลยมาลักกินของเพิ่น
จะลักกิน ลักซิมของเพิ่นก่อน เบิ่ง เบิ่งของน้อยเพิ่น เบิ่ง
คนจิโปมหอดบ่
เออ
เลิกคัก
คนจิโปมมีของน้อยพะนะ มันบ่มัน โอ้ย หากิน
เก็บที่หลัง บักเก็บของตาย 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 มาคอยตำแจ่ว
ท่านได้ไปเบิดสมองอยู่เนาะ
เดี๋ยวไปบอกว่า
เพิ่นน่ะเบิ่งเห็ดเพิ่นเก็บมาได้นะ
บ่
โอ้ย เพิ่นเก็บมาเพิ่นเลยต้มไว้ค่ะ
ขนาดเราเก็บมาเขาเดี๋ยวจะกลับบ้านเลยนะ เอาไปเก็บชั่วโมง
กับข้าวกับน้ำหามา ขนมเส้น
เก็บเห็ดจักบาทก็ยังไปป้าเขาไปเก็บเห็ด
ป้าพี่น้อง
ข้าวเดียวไปเก็บข้าวเดียว
อ้าย เจ๊ยวนเก็บเห็ดเป็นไงจังเลย ไปเก็บป่าใดเนาะ มาคือหมานแท้เจ๊ยวน
แถวนี้ล่ะค่ะ
ซ้ำหนาจะผู้เก็บเลย
ตลาดใดคะ
โอ้โห ธรรมชาติ ธรรมชาติค่ะมื้อนี้ คุณน่ะบักพร้าวกระพอง โอ้ มาจากกันเด้อ
เอาเอียดมาเจ้ากันแกงเห็ดหน่อย จะได้เฝ้ากินเฝ้าไป
เจ๊เอียด
แกงกินอยู่นี่
เจ๊เอียดยังเกาะส้มตำหน้าหอติ
เออ หน้าหอ
เออ ส้มตำหน้าหอมื้อนี้
แต่ว่า
ว่างพากันมา
ล้างเห็ดอุ่นแต่ตำแจ่ว
เออ กินข้าวปลา นี่เจ๊ดา เจ๊ดากำลังสิตำบักหุ่งบ่เจ๊ดา
บ่
อันนี้ใส่ซองแกงเห็ด
แกงเห็ดบ่ อันนี้เจ้าของสวนอินทผลัมค่ะ ค่ะ
หอมจันทร์ดาวดวงเย็น
บ่ค่ะ
หมอลำหอมจันทร์จักบ่
หอมจันทร์อันนั้น
นี่ละ
ผู้นี้ติ
กับธีรวัฒน์
ผู้นี้ติ
เออ
ค่ะ
ผู้นี้ติกับธีรวัฒน์ติ
อันปลูกมาโดนปานใดแล้วค่ะ อินทผลัม
ปลูกได้ 7 ปีแล้วค่ะ
กำลังไลฟ์สดน่ะ แล้วกำลังไลฟ์สด
ค่ะ
นี่
ค่ะ
7 ปีแล้ว
ค่ะ
จักปีเป็นหน่วยน่ะ
3 ปีจ้ะ 3 ปีก็ได้เก็บ
พี่
จ้า
แล้วอันดูแลจังไดบัดนี้
ปล่อยไปยัง
แม่เลี้ยงเจ้าพริกสด
ใส่ปุ๋ยหยัง
ฮะ
ใส่ปุ๋ยใส่
ใส่ฝุ่นอันนั้นจ้ะ ใส่ฝุ่นขี้งัวเฮานี่ล่ะ
เริ่มแรกก็คือเฮ็ดจังซี่มาเลย
จ้า
บ่ได้
ใส่ปุ๋ย บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยจ้ะ
โอ้ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี
ใส่อะ
ธรรมชาติ ธรรมชาติล้วนๆ ค่ะ เจ้าของสวนชื่อว่าจังได๋ก่อค่ะ
ชื่อว่าหนูพิษจ้า
หนูพิษ
สวนชื่อหยังสวนน่ะ
สวนทิพวรรณจ้า
สวนทิพวรรณค่ะ สวนไอ้
มาสนใจกัน
อินทผลัมทิพวรรณค่ะ
กินเบิดบ่นี่
โอ้ อันแต่อันนั่นก็พอแล้วเธอ
มาก็ได้
เอาแต่ละโงกแกงก็พอ
ไม่กินแกงเห็ดนำ นี่ทีมงานแต่ละคนสิมากวนจีปมหั่นน่ะ เจ้ามันหมานค่ะ
ผู้คนจริงปิงลงมา
ฝากบอกแน่ค่ะ ถ้ามีคนมาขายจิปมตัวละ 10 บาทก็ซื้อกินเลยเด้อ ผู้มาขุดแล้วนี่
บ่ไหวแล้วติ บ่ไหวแล้ว ผู้มาขุดเออ เดี๋ยวสิพาชมสวนอินทผลัมอีกเทื่อนึงค่ะ ตอนนี้เฮ็ดกับข้าวกินข้าวกันก่อนจ้า
บ่มาส่ง ใส่น้ำหลายเด้อ
เอาทีละอัน
อยากเห็ดบัดนี้ เห็ดอีหยังก่อนนี่
เห็ดละโงก
มาบัดนี้มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ
มาจ้า
มา มา มากินข้าว นี่เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งอาหาร นี่แต่แนวเป็นตาแซ่บ
แกงเห็ดทอดตั๊กแตน
โอ้ย
แกงเห็ดละโงก
มาเด้อค่ะ
เห็ดละโงก มากินข้าวกันค่ะ
ปีหน้าสิสั่งหลายกว่านี้ สั่งแมงกอก สั่งตั๊กแตน
เดี๋ยวสิให้เบิ่งกับข้าว
สั่งซื้อไปอันนี้หลาย กิ่งโอนเงินมาให้ได้
อันนี้หมกหยังพี่
หมกใส่มันใส่ปีรี
แซลมอน แซลมอน อันนี้หน่อไม้ หน่อไม้ เขาเอิ้นหน่อไม้อัน
หน่อหวกจ้ะ
หน่อหวก เออ หน่อหวก ที่อยู่ป่าอยู่โคก อันนี้ตั๊กแตนโยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา ทอดตั๊กแตน การบันทึกจะหยุดลง
คนผู้จบ
มีคนโทรเข้ามา เอาเบิ่งว่าข่อยเก็บเห็ดปะเนี่ย โอ้ย ข่อยหมานคักบ่
หยัดบ่
ของยายนี่ได้ 100
ได้นี่บ่ เออ เจ้าเด้อ มาพอแล้ว
ของข่อยก็เอาให้อยู่ซื่ออยู่พุ่น
เอามากุญแจ
สั่งเอาแต่ของยายอันนี้ให้
กุญแจรถ เอามาหมด 100 นะ เอาหน่อยก็ได้
บ่
เอาขันกัน
ฮะ เอาไปเลย 100
อันนี้ของยาย 100
เอาไปเลยเนี่ย ของยายซอยเพิ่น เออ อันนี้เขาสิเอา เอาให้ยายได้เลยเฮ้ยนะ
อันนี้ 150 บาท
เออ ได้ให้ประกาศอย่างนี้
อันนี้ตะไคร้ของยาย
อันนี้ขึ้นให้เรา
แล้วจะออกมาอีกอยู่
อันนี้เด้นี่
อันนี้เป็น
เราจังได๋ล่ะยาย ข่อยเป็นมาเรานะ
เรา อันซุมนั้นจะเก็บเอาไป
โอ้ ผู้เฝ้านั่นก็มานอนเฝ้าอีหยังเห็ดคักนี่
บ่ขายดอก สิขายเฮ็ดหยัง
สิล้างได้เด้อ
แม่น เออ ล้างซะ ข่อยว่าซะละ
นั่นแหละ ไปเก็บเห็ดมาแล้วมาสั่งพี่น้องเอ้ย เห็ดละโงก เห็ดละโงก เห็ดไข่ เก็บมาสดๆ จากป่าเลยนะจ๊ะ
บ่เป็นหยังดอก ไอ้เหี้ยมันนี่ก็ได้ กูสิเอาเสียเงิน กูสิเอาเอง เหี้ยมันเอาบ่ได้ดอก
อันนั้นเราว่าเอาไปปันกัน
เออ จังว่าจะ
ให้เรานี่ก็ได้ ให้อันนั้นแม่เอียดกับให้อันแม่หอมนั่นน่ะ
ว้า จีมัน
อันเจ้าเพิ่นออกมาน่ะ เจ้าจังเอาอีกก็ได้ ที่สั่ง
บ่ บ่ บ่
ผู้ใดสิออกมาอีก
ที่สั่งเพิ่นนั่นน่ะ
เอาอยู่ แต่ว่า
ก็นั่นล่ะ
แต่ว่าพี่มักเห็ดละโงก อันนั้นเอียดซะน่ะ
มาเห็ดไข่
ว่าแล้วก็เห็ดไข่ได้เหรอน่ะ
เห็ดไข่
พี่มักเห็ดละ แต่ว่าเอียดมักเห็ดละ เห็ดไข่ แต่ฉันมักเห็ดละโงก
ฉันมักอยู่ แต่ว่าฉันขี้คร้านล้าง ฉันบ่เอา
นี่ไง ยายล้างให้อยู่เนี่ย
เออ อันนี้ล่ะล้างจังใดล่ะนี่ ล้างแบบใดนี่
เดี๋ยวสิล้าง
มึงขวดออกก่อน เอามึงขวดออกก่อน มึงอัน
ฉันเอาเห็ดไข่นี่ก็ได้นี่
อันแบ่งกัน แบ่งกัน อันนั้นเราให้ อันนั้นเราให้ฟรี เอาอัน เออ แบ่งกัน แล้วแบ่งกัน แต่ว่าอันนี้เสียเงิน เออ อันนี้เราให้ฟรีของเจ้าของบ้าน อันนี้ฉันซื้อเนี่ย เออ
เดี๋ยวมาอีก จังผู้ใดสิเอาจังเอาเลย จังเฮ็ด เฮ็ดจังพูดกันว่ากัน
แม่น
ไม่ไผ
เฮาก็ย่านเฮาบ่ได้เนาะ บางหันก็โทรสั่งคน
บ่เป็นหยัง สั่งแล้ว สั่งแล้ว ก็สั่งมาโลด คือเก่า เอาคือเก่า แต่พูดถึงว่าอยากให้เจ้ายาก ย่านเจ้ายากสิดิ
ก็ได้หาซื้อนี่
อยากให้เจ้ายากพุ่นนะ
จ้า
ไม่อยากไปบายหลายเทื่อมันสิแตก เอาไปลงน้ำ
ไปจะไปจับดูมันมันลงดิ
นั่นแหละ
ไปเถอะ ไปล้างก่อน ให้เราของฉันก่อน
อันนี้เห็ดอีหยัง
เห็ดไข่คือกันเพื่อน
เออ
อันนี้ฉันซื้อ
พี่บ่เอาตินี่
องสิเอาบ่ 100 เนี่ย
เจ้าว่าเจ้าอันบ่เอาเนาะ
เอานี่
เอาอยู่จัง
โอ้
อันนี้ยังสิเอา นี่เธอจะเอาอันหลังที่ไอ้บ้านเนี่ย อันนี้เราให้แบ่งกันเนี่ย แต่ว่าอันนี้สั่งซื้อเอา สั่งมาทางอื่น
โอ้
อันนี้เอ้ยเอาว่าไม่เห็ด เห็ดละโงกเอาไปย้ายแกงที่ไอ้บ้านน่ะ แต่ว่าเห็ดไข่เราสั่งมาอีก ตลาดจะเอาอีกเห็ดไข่ อันนี้ยังแบ่งจะคนเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่คนแบ่งไป
เออ
ก็ได้
เออ ได้จำได้ อันนี้ให้รอตาให้เขาล้างให้
บ่ต้องไปยาก
จังเว้ากันอีก
แม่น
มาเบิ่ง มาเบิ่ง บัดนี้ล้างเห็ดไข่นะจ๊ะ จะล้างเห็ดไข่
มื้อละ 1,000 มื้อละ 700 เนาะ มื้อละ 1,200 ทั้งเห็ดจำปาปี เห็ดปีโลละ 200 เนาะ ออกไปเทอละข้าวเก็มตา ออกมาส่งเพิ่นออกไป
โอ้
แค่นั้นล่ะที่อันที่ว่าผสมกันแล้ว
เอาเธอ เธอนะ